เอาดิเอาดิเอาดิ
We're rising, we're falling, we make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
เรา กราบสวัสดีนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเว้นสนามสงขลาเอ้ยสนามสงขลาเอ้ยทุย สนามกม18ครับผมสุราษฎร์ธานีครับ หลังจากที่ไม่ได้ มาเว้นหลายงานมากครับผม หลายวันแล้วแหละไม่ได้หลายงานหลายวันหลายวัน อันนี้เราก็จะมาเว้นกันนะครับผม เฮ้ยนี่คอมันอะไรเกี่ยววะ ไปไปโล่งเลยโล่งเลย นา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  มันได้แค่นั้นอ่ะรถผม พอน้ำมันมันหมดในอ่างคาบูมันก็ลงอ่ะ เฮ้ยเบลksr ก็มาวะเนี่ย ไปทักทายหน่อย เบิร์นทักทายหน่อย โอ้ยคนดังมาเยอะนะเนี่ย โอ้ยไม่เห็นยังไม่เห็น โอ้ยยังคุยอะไรกันวะโอ้ย ยังไม่เห็น <laughs> จัดไปจัดไป ไปไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรเท่ครับ <laughs> ไปไปไป โอ้ย ลมตีหมวก โอ้ เกิน รถเป็นอะไรวะอะไรมัน นั่นอ่ะ มันโยกไม่ได้อ่ะ น่ากลัว นี่รถจอดมาประมาณ2 สัปดาห์แล้วครับผมไม่ได้ขี่เลย จอดอย่างเดียวเนี่ยเพิ่งมาขี่วันแรก คิดดู โอ้มันเต็มทีแล้วแหละเครื่องอ่ะ ต้องทำใหม่แล้ว ว่าจะอัพลูกหน่อยอัพเป็นโหจัก5 <laughs> ตอนนี้5 9จัก3ครับผม เดี๋ยวเราตามไปเดี๋ยวเราตามไป ไป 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 ไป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  โอ้ยแต่ ฮะ69 69 7โอ้ยกายหลอนครับผม บายบีทบายบีท โอ้ย ได้ครับ มัน หลายรอบนะ เออจับนะ จับนะ ไปไปไป ไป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  ไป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  จะชนไฟเขาจริงๆโอ้ยมาโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวช้าช้าดูก่อนครับผมจังหวะนี้ครับผม โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยใจหายใจคว่ำ เออ โอ้ย <laughs> น้องสนิม น้องสนิม โคตรจับอ่ะขวาเครื่องดูดิโอ้โห โคตรเท่อะ โคตรเท่อะ ไปไปไป เอาดิเอาดิเอาดิ เออ ไปไป ไปอะไร อ้าว ตรงที่ลังมันจะหัก ไหนอะไปไหนแล้ว อือหือน้ำมันเครื่อง เต็มตรีนเลยตรู <laughs> แว้นกันได้ทั้งวันอ่ะวันนี้ ดูดิใครจะเบื่อ คนจัดหรือเราจะเบื่อ <laughs> คนจัดน่าจะไม่เบื่อแล้ว โอ้นี่แหละที่เบื่อ เอาอีกเหรอ ไปแบบสายชิวบ้างไม่ได้เหรอรอบนี้ ไปแบบออกแบบเอารูปอ่ะเอารูปอ่ะ โอ้ย ไปเนี่ย ไปไป ไปไปไป เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เกิน เอาวิบากมาเลย โอ้ย คอมล็อกเองอ่ะ ดูดิดูดิ จังหวะนี้ครับผมจังหวะนี้ จังหวะนี้ครับผม ประมาณ 7-8 รอบแล้วเนี่ย พักบ้างพัก